เยนเร คือนักมวยฝีมือดีที่หนีจากโปแลนด์มาอยู่อังกฤษ ในการชกแมตช์นี้ โปรโมเตอร์สั่งให้เขาล้มมวย ช่วงแรกก็เหมือนจะเป็นไปตามแผน แต่หัวใจนักสู้ไม่ได้เกิดมาเพื่อล้มมวย เยนเรชกคู่ต่อสู้จนน็อก สิ่งที่เขาทำไม่ดีนักสำหรับนิกกี้ โปรโมเตอร์ของแมตช์นี้ นิกกี้หัวเสีย แต่ก็เห็นบางอย่างในตัวเยนเร เขาเสนอให้เยนเรมาเป็นนักมวยให้เขา เยนเรชนะมาเรื่อยๆ เพราะคู่ชกแต่ละคนที่โปรโมเตอร์หามาให้ ฝีมือห่างชั้นกันเกินไป เขาโด่งดังมีชื่อเสียง จากที่เคยอยู่บ้านพักผู้อพยพ นิกก็จัดหาบ้านหลังใหญ่ให้เขา ภรรยาของเขาไม่ไว้ใจนิก เธอรู้สึกว่านิกกำลังหลอกใช้เยนเร แต่เยนเรไม่คิดอย่างนั้น เขาเชื่อใจนิก นับถือนิกเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่ง ในที่สุดความเบื่อหน่ายกับการชกแบบนี้ก็มาถึง เพราะเขารู้ว่าชกแบบนี้มันเหมือนการเล่นละคร แล้วยังมีนักข่าวถามจี้ใจดำว่า เขาจะยอมชกแค่กับคนที่นิกหามาเท่านั้นจริงไหม เขาถึงกับเลอะรักไม่รู้จะตอบยังไง ในระหว่างที่เรบาเบอร์ให้สัมภาษณ์ ก็พูดพาดพิงถึงเยนเร และด้วยความโกรธ เขาเดินตรงไปหาเรื่อง พร้อมหมัดเน้นๆเข้าที่กราม แถม headbutt อีกทีหนึ่ง แล้วเยนเรก็ท้าชก เพื่อพิสูจน์ตัวเองและเคลียร์ปัญหา วันนี้เป็นวันเกิดของลูกชาย แต่เยนเรมีสัมภาษณ์รายการทีวี เขาเลือกจะไปสัมภาษณ์ แล้วบอกว่าเสร็จแล้วจะรีบกลับมาทันทีเลย แต่พองานเสร็จ เยนเรกลับไปเที่ยวต่อกับสาวนักข่าว ภรรยาโทรตามบอกว่า ลูกรอให้คุณกลับมาจุดพลุอยู่นะ แต่เยนเรกลับตอบว่า มันก็ไม่ใช่วันเกิดครั้งสุดท้ายของเขาสักหน่อย ปีหน้าก็จัดอีก เดี๋ยวเขาก็ยกโทษให้ฉัน แต่พอกลับมาถึงก็ไม่มีใครอยู่แล้ว เหลือแค่แหวนที่ภรรยาถอดทิ้งไว้ เยนเรยังไม่สลด ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอยู่กับนักข่าวแฟนใหม่ ทั้งเล่นยาทั้งมีเซ็กส์ไปวันๆ ซ้อมมวยก็ไม่ได้ไปซ้อม ทั้งที่ใกล้จะชกแมตช์สำคัญแล้วด้วย พอมาซ้อม นิกก็เรียกเขาไปคุยว่าเป็นอะไร เยนเรอ้างว่าเมียทิ้ง เลยไม่มีไฟในการชก เลยอยากถอนตัวเลิกชก นิกก็เลยบอกให้เขาใช้หนี้มาแล้วจะไปไหนก็เชิญ ปรากฏว่าทุกอย่างที่นิกให้เขานั้นไม่ได้ให้ฟรี ทั้งบ้านทั้งรถทุกสิ่งทุกอย่าง สรุปว่าเยนเรเป็นหนี้นิกยอดรวมหลักล้าน นิกให้เขาชกแมตช์สุดท้าย ถ้าชนะจะไปไหนก็ไป ในวันชกเยนเรโดนหนักมาก แต่เขาเอาแต่คิดถึงภรรยากับลูก เขาโกรธตัวเองที่ไม่เชื่อคำพูดเมีย เขาเอาความโกรธทั้งหมดระบายใส่หน้าคู่ชก จนคู่ชกล้ม เขาก็ยังไม่หยุด เขาเหมือนคนบ้า แต่เขาก็ชนะ ชัยชนะที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความเศร้าโศก เพราะจะมีเงินตราฐานะ แต่ก็หมดสิ้นความอบอุ่นจากครอบครัวและคนที่เคยเคียงข้าง